ทานมื้อกลางวันกันนะคะ อันนี้มื้อกลางวันของเรานะคะ
ไข่ของเรา
แล้วก็นี่ อันนี้มีน้ำพริกกะปิด้วย ผักสด ไข่ต้ม อุ้ยอันนี้น่ากินมาก
ที่เราคุยกันเมื่อวาน มันปูดอ่ะวันนี้มาแล้ว
ผักกูดใช่ไหม ยำ อันนี้คือยำผักกูดนะคะ แล้วก็ มีขนมจีน ขนมจีนอะไรเอ่ย แกงเขียวหวานใช่ ขนมจีนแล้วนี่แกงเขียวหวาน ลูกชิ้นปลา อุ๊ยน่าทานมาก เหมือนเดิมนะคะ ผลไม้ นี่ แต่วันนี้มีมะละกอด้วย น่ากิน ตักได้เลยค่ะ ตักได้ แล้วก็อันนี้อะไรเอ่ย
จืดแตงกวา
อันนี้แตงจืดแตงกวายัดไส้ทุกคน
อกไก่สับ
อุ้ยอกไก่สับด้วยทุกคน
อกไก่สับวุ้นเส้น
อกไก่สับวุ้นเส้น ตายแล้ว ตอนมากางเกงหลวมมากเลยทุกคน ตอนกลับเนี่ย <laughs> เขมวพุงก็ไม่ได้ทุกคนค่ะ โอเค ไปทานอาหารกลางวันกันนะคะ นี่ ผลไม้แสนสวย สีสวยวันนี้มีมะละกอด้วย เดี๋ยวเราต้องตักก่อนนะคะ ชอบผักกูดมาก เดี๋ยวไป ทานยำผักกูดเพราะไม่เคยทาน เราจะมาทาน อันนี้กันนี่ยำผักกูดกันนะคะ โอเค ไปทานข้าวกันนะคะทุกคน แล้วก็เหล่ไปขนมจีนนิดนึง มื้อกลางวัน ของวันที่2ของฮารุนะคะ อันนี้คนเดียวนะคะ มีแกงเขียวหวาน น้ำพริกกะปิ ผัก ยำผักกูด ขนมจีน เดี๋ยวมีเติมรอบ2นะคะ ดูซิว่าตักมาเยอะขนาดนี้ ฮารุจะกินหมดไหม นี่เดินไปเอาอันนี้มาอีกหนึ่ง คนเดียวทุกคนค่ะ หิวมาก ออกกำลังกายเมื่อวานนี้ ตอนนี้ระบบเผาผลาญมาแล้วค่ะ เป็นเตาเผาเลยค่ะ ตอนนี้หิวมาก ทานข้าวด้วยกันนะคะทุกคนค่ะ อ้าวขนมจีนค่ะ ทานขนมจีนด้วยกัน ขนมจีนอร่อยมาก อันนี้อร่อยมาก